มาพ้อกัน คนตั้งว่าจักลา พอปานว่ามีผัวตรง อยู่
ตบมือ ให้แม่ตบเป็นตัวเป็นจังหวะหนึ่งสองสาม
ให้เฮาเว้าจาให้ถืกชะตา ถืกใจมันตกหลุมความฮักแล้ว บ่ได้เงินเสียอยู่เด้นอ โอ้ละนอนางเอ๋ย เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่ คือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญ
พลาลองเลยเริ่ม
พาฮัก
ให้ฮัก
เฮาคือเก่า
ทุกวัน ได้หายใจอยู่
ใกล้ๆกันจนฮอดมื้อตาย
ได้ส่ำนี้ก็พอ ว่าโอละนอ อ้ายเอ๋ย อ้ายก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้ พาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พาฮัก ให้ฮักเฮา ทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอด มื้อตาย
ต่อแขนบ่าวสาว ขอให้อักจับไว้ครับ ยื่นมือมาลูก ยื่นมือข้างไว้ให้อ้าย ข้างอ่ะ แบมือออกหับเงินนั่นตัว สู่ขวัญบ่าวสาวพี่น้อง อ่ะ แบไว้นะ ขอให้หนูนะครับ ขอให้พู่กันประสบความสำเร็จ ขอให้คนรักเยอะๆ ขอให้หนูหาเงินมาสร้างบ้านให้ได้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่ดิว support อีกนะครับ ถ้าวันไหนตั้งเสานะ เรียกพี่ดิวนะ จะมาเอาเสาลงหลุม ขอให้หนูประสบความสำเร็จ มีงานเยอะๆ มีคนรักเยอะๆ วันนี้พี่เป็นกำลังใจให้ เงินทองหาใหม่ได้ แต่ความรักดีๆ หาใหม่ไม่ได้นะลูก เงินมันหาใหม่ได้ที่ไหนมันก็หาได้เงินน่ะ แต่ความรักและคนจริงใจที่มันอยู่ข้างๆกันเนี่ยมันหาใหม่ไม่ได้ ปรบมือทุกคน น่ารักมาก แล้วคนไม่ลงเลยอ่ะแฟนคลับ